อันนี้ของคนท้องมีข้าวต้ม ใส่แครอทกับกะหล่ำปีด้วย อันนี้ของสามตัว หนู แล้วเพื่อนๆไปไหนอะ ไม่เรียกเพื่อนมากินข้าวอะลูก ตัวที่สองมาแล้ว โอ้ยรู้ได้ไงแม่มา โอ้ยแล้วคนท้องอะ สามตัวมาครบแล้วว่าไงลูก โอ้ยเลียขาแม่ใหญ่เลย เออ โอ้ยเลียขาเลียเท้าแม่ใหญ่เลยลูก โอ้ยดีใจอะลูก แล้วคนท้องอะลูก คนท้องอยู่ไหนคะ คนท้องยังไม่มาเลย เดี๋ยวรอก่อนนะลูก ให้หนูกินไข่ก่อนค่ะ ทีละตัวลูก เออ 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 อ่ะแม่ให้ลูก เออ แม่รู้ว่าหนูอยากกินไข่ต้ม คนท้องไปไหนเนี่ย คนท้องยังไม่มาเลย เพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 26 ธันวา เมื่อวานวันคริสต์มาสใช่ไหม ทีนี้เนี่ย เมื่อวานแพทก็ให้ข้าวคนท้องปกติ แต่วันนี้แพทมารออยู่เกือบ 15 นาทีแล้ว ปรากฏว่าคนท้องไม่ออกมาเพื่อนๆ น้ำตาจะไหลอะ เตรียมข้าวมาให้เขาแล้วก็ สงสัยเขาคลอดลูกแล้วล่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ดราม่านะเพื่อนๆ แต่ว่าเป็นห่วงเขาไม่รู้เขาอยู่ตรงไหน แล้วก็เราก็เตรียมข้าวเตรียมผัก แล้วก็เตรียมอาหารเม็ด แล้วก็ไข่ต้มมาให้เขาเหมือนเดิม แต่วันนี้ก็จะมีพิเศษมีข้าวต้มข้าวกล้องอะนะ หุงข้าวกล้องหอมมะลิ แล้วก็ใส่แครอทกับกะหล่ำปีไปด้วย แล้วก็เอามาให้เขา แล้วก็เอาข้าวต้มมา ปรากฏว่าให้ไข่ต้มเจ้าสามตัวนี้กินแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้คนท้องยังไม่ออกมารอแล้วก็เดินเรียกอยู่ 15 นาทีแล้ว แล้วก็เขายังไม่ออกมาเลยเพื่อนๆ แล้วเนี่ยแพทก็ มารอเขาแล้วปรากฏว่าอันนี้ของเขาเลยเพื่อนๆ แต่ตอนนี้เขายังไม่ออกมาเลย แล้วก็แพทอาจจะต้องเอาข้าวให้เจ้าสามตัวนี้กินก่อน แล้วก็เดี๋ยวคงจะต้องรออีกสักพักอะยังไงแพทก็จะอดทนรอค่ะ เดี๋ยวเผื่อไม่รู้ว่าเขาคลอดลูกแล้วเขาสามารถที่จะ เดินออกมากินข้าวไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ภาวนาค่ะเพื่อนๆ ถ้าเขาคลอดลูกเขาน่าจะคลอดวันคริสต์มาสพอดีเพื่อนๆ น่าจะคลอดเมื่อคืน หรือว่าคลอดวันนี้ก็ไม่รู้ ก็ไม่25ก็26 ถ้าเขาไม่มาก็แสดงว่าเขาคลอดลูกอยู่ แล้วเขาก็ทิ้งลูกเขามาไม่ได้ ก็คงจะต้องนอนให้ลูกกินนม แต่แพทไม่รู้ว่าแพทจะทิ้งอาหารไว้ยังไง เจ้าพวกนี้ก็คงจะกินหมด หรือไม่ก็ เดี๋ยวต้องวันนี้อาจจะต้องแวะมาอีกรอบหนึ่งเพื่อนๆ เดี๋ยวแพทขอเอาข้าวให้เจ้าสามตัวนี้กินก่อนนะคะ เพราะว่าเขารอนานแล้ว แต่ว่ายังไงเดี๋ยวแพทจะรอค่ะ รอตอนนี้แพทลืมใส่นาฬิกามา ตอนนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ประมาณ อีกประมาณ17 นาที6 โมง เดี๋ยวแพทจะรอถึงประมาณ6 โมงกว่าๆถ้าเขาไม่มาก็เดี๋ยวคงจะต้องมาอีกรอบหนึ่ง ตอนดึกเผื่อเขาจะออกมาแต่ยังไงก็เดี๋ยววันนี้ก็ต้องรอดูให้อาหารเขาจนได้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวแพทขอให้อาหารเจ้า3ตัวนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆค่ะถ้าใครที่บ้านเลี้ยงน้องหมานะคะก็สิ่งที่ทานไม่ได้น้องหมากินไม่ได้คือช็อกโกแลตองุ่นแล้วก็พวก ผักพวกตระกูลต้นหอมทั้งหลายแหละแล้วก็พวกกุ้ยช่าย แล้วก็ ถั่วทุกชนิดห้ามกินเพราะว่าน้องหมาเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อยโปรตีนจากถั่วได้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ช็อกโกแลตก็จะเป็นโรคหัวใจส่วน องุ่นก็จะทำให้เป็นโรคซึมเศร้าเบื่ออาหารอย่าให้เขากินนะคะแล้วก็พวก ผัก พวกผักตระกูลพวกหอมกระเทียมต้นหอมแล้วก็พวกใบกุ้ยช่ายอะไรพวกนี้อย่าให้เขากินนะคะเพราะว่ามันจะไปทำลายเม็ดเลือดแดงของน้องหมานะคะเพื่อนๆยังไงก็ถั่วก็ห้ามกินนะคะพวกถั่วหรือนมถั่วเหลืองหรืออะไรพวกนี้อย่าให้เขากินนะคะเพราะว่า พวกถั่วเนี่ย น้องหมาเนี่ยเขาจะไม่สามารถย่อยโปรตีนจากถั่วได้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวแพทขอเอาอาหารให้เจ้า3ตัวนี้กินก่อนแล้วยังไงเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องออกมาอีกรอบนึง ตอนดึก เดี๋ยวจะรอถึงประมาณ6 โมงกว่าๆเพราะตอนนี้มันก็ เกือบ6 โมงแล้วค่ะอีกประมาณ15 นาทีโอเคค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวให้อาหารน้องหมาชุดนี้ก่อนค่ะ3ตัว มาลูก มาเดี๋ยวแม่เทน้ำซุปให้ กินเลยลูก กินข้าวลูก กินเลยลูก หนูก็เป็นห่วงคนท้องใช่ไหม ไม่ยอมกินหนูเป็นห่วงคนท้องใช่ไหมลูก หนูเป็นห่วงคนท้องใช่ไหมลูก กินข้าวลูก กินข้าวก่อน เดี๋ยวแม่มาอีกรอบหนึ่งตอนดึก กินไปก่อนลูก เดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้ลูก แม่รู้ว่าหนูเป็นห่วงคนท้องแม่รู้กินก่อนลูกกินรองท้องก่อนเดี๋ยวตอนดึกแม่ออกมาอีกรอบนึง กินก่อนลูก แม่ใส่ข้าวต้มแล้วก็ใส่ผักมาให้ด้วยลูกอาหารเม็ดกินเลยลูก กินเลยลูกเดี๋ยวแม่เปลี่ยนน้ำให้นะ เนี่ยเดี๋ยวแม่ล้างถังแล้วเปลี่ยนน้ำให้ลูกสกปรกหมดแล้วเนี่ย กินก่อนเลยลูกหนูกินก่อนลูกเป็นห่วงคนท้องใช่ไหมคะ คนท้องไม่ออกมาใช่ไหมลูกดึกแล้วเพื่อนๆเกือบ6 โมงแล้วค่ะ กินก่อนลูก แม่ก็เป็นห่วงเหมือนกันลูก อยู่ด้วยกัน4ตัวแล้วกินพร้อมกันวันนี้เหลือแค่3ตัวเอง คนท้องมากินข้าวลูก คนท้อง คนท้องแม่มาแล้วลูก มากินข้าวมา โอ้ยคลอดลูกหรือยัง อ๋อ คนท้อง เอ้ยมากินข้าวลูก ยังไม่คลอดนะลูกนะ โอ้ยแม่ใจเสียหมดเลยลูก มาลูกมา หนูมากินข้าวลูก มาลูกมา มากินข้าวลูกคนท้องมา มาหาแม่มา ดีใจจังเลยเจอหนูด้วย ท้องใหญ่มาก หนูมากินข้าวลูกมา คนท้องมาลูกมา กินข้าวลูก วันนี้แม่ทำผักมาให้ด้วยลูก มาแล้วมาหาแม่มาแล้วเนี่ย มีข้าวต้มให้หนูด้วยข้าวกล้องเนี่ย มีไข่มีผักด้วยมา ผักต้มมาแครอทเนี่ยกะหล่ำปีให้ลูกหนูกินนะ มาเร็ว มาลูกมา มาหาแม่มา มาคนท้องมา เอ้ย ลูกอ่ะ กินไข่นะคะ อ่ะ ตรงนี้ลูก หนูอย่าไปแย่งคนท้องรถเยอะ คนท้องมา อ่ะ กินดีๆลูก เออ ไม่มีใครแย่งลูก ไม่มีใครแย่ง ไม่ต้องออกไปนะลูก เดี๋ยวรถชนเอา อ่ะ กินไข่ลูก เดี๋ยวแม่เอาใส่น้ำซุปให้นะลูก เอาคนท้องมา คนท้องอ่ะลูกอ่ะลูกอ่ะ คนท้องมากินลูก มาเร็ว อันนี้ของคนท้องนะคะ เออ กินลูก เอ้ย ต้องกินกับคนท้องด้วยเหรออ่ะหนูอยู่เนี่ย เออ เดี๋ยวแม่เอาให้ลูก เดี๋ยวแม่เอาให้คนท้องนะคะ อันนี้ของคนท้องค่ะ อ่ะ คนท้องกินค่ะ เอ้ย เก่งจังเลย โอ้ย กินให้ลูกหนูนะคะ น้ำซุปอุ่นๆเลยลูก เออ ถึงว่าทำไมเพื่อนหนูไม่ยอมกิน เพราะหนูไม่ยอมออกมานี่เอง กินนะลูก แม่ก็เป็นห่วงหนูกับลูกนะ โอ้ย ท้องใหญ่แล้วลูก ใหญ่มากเลย ท้องใหญ่มากเลย คนท้องกินลูก แม่เป็นห่วงหนูค่ะ กินเยอะๆ มีข้าวด้วยลูก เออ กินเยอะๆลูก เนี่ย เพื่อนหนูยอมกินแล้ว เมื่อกี้ไม่ยอมกินเลย เป็นห่วงหนูกัน คนท้องกินนะคะ โอ้ย ดีใจจังเลยเจอหนูแล้วลูก พระคุ้มครองนะลูก แม่นึกว่าหนูคลอดลูกแล้วเนี่ย ใกล้คลอดแล้วใช่ไหม สู้ๆนะลูก ให้พระคุ้มครองให้หนูปลอดภัย ให้ลูกหนูปลอดภัยนะ เออ แม่เอาใจช่วยนะ กินเยอะๆลูก คนท้องกินเยอะๆนะคะ กินเยอะๆลูก กินให้ลูกหนูนะ เออ โอ้ แฟนหนูก็มาขอกินด้วย คนท้องกินเยอะๆลูก เออ แม่เป็นห่วงนะ นึกว่าไปคลอดลูกแล้วเมื่อกี้อ่ะ เออ กินเยอะๆลูก กินเยอะๆลูก กินผักด้วยลูก กินแครอทด้วยนะคะ เออ ใกล้คลอดแล้วลูก ท้องเป่งเลย เป่งจัดอะ จัดมากเลยลูก ดูดิ ดู ใหญ่มากเพื่อนๆ ท้องใหญ่มากอ่ะ เนี่ยดูดิ เขาใกล้คลอดจริงๆเนี่ยดูดิ เนี่ย ห่วงแฟนโอ้ยห่วงแฟน ให้คลอดง่ายๆนะลูกนะ เออ แม่ล้างกระป๋องใส่น้ำแล้วก็เติมน้ำให้พวกหนูเต็มแล้วนะ มากินน้ำนะลูก พระคุ้มครองนะลูกนะ หนู แม่เติมน้ำให้หมดแล้วนะ คนท้องมากินน้ำนะลูก มืดแล้วเพื่อนๆ พระคุ้มครองนะแม่ไปแล้วนะคลอดลูกง่ายๆนะคนท้อง